ค่ะสวัสดีค่ะ ช่องหนังตะลุงหญิงแอนนะคะ วันนี้แอนมาเที่ยวเข้าเมนนะคะและระหว่างทางแอนก็แวะตลาดสดมะนาวหวานนั่นเองนะคะ ซึ่งตลาดสดมะนาวหวานนะคะอยู่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ และวันนี้นะคะแอนก็พบกับธรรมชาติข้างทางซึ่งสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ และตลาดสดมะนาวหวานวันนี้นะคะแอนจะพาพี่น้องมาพบกับ พ่อค้าแม่ค้ามากมายนะคะหลายร้านนะคะ ยังไงแอนก็ฝากนะคะ กดกระดิ่งติดตามกด Subscribe ในช่อง YouTube หนังตะลุงหญิงแอนให้ด้วยนะคะ วันนี้เขามุงอะไรกันนะคะ มีหมูน่ากินมากมาย มีหลายเมนูเหลือมลงมาแลกกันนะคะว่าแม่ค้าชื่อไรนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าแม่ค้าชื่ออะไรคะตอนนี้
ดีค่ะ ชื่อปามค่ะ
ชื่อน้องปามนะคะ วันนี้น้องปามมาค่ายอะไรมั่งคะแนะนำท่านผู้ชมนิด
อ่ามันจะอยู่ตลาดมะนาวหวานทุกวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
มาชิมกันได้ก็จะมีปลาหมูว่านนะคะ
หมูว่านนะคะ
เข้มอันนี้รสเข้มอันนี้สามรส
เกมสามรส
หมูแผ่นหมูกรอบ
หมูแผ่นจ่าใช้เดี๋ยวใช่ค่ะจ้า
หมูกรอบแล้วก็หมูเพ่นหมูน้ำเป็นว่านนะคะแล้วก็ตับ
ตับ
ใช่ค่ะจะขายอยู่ห่อ30อย่างเดียวสองอย่างก็จะเป็น40 บาท
ขาห่อละ30
ใช่ค่ะ
สองอย่างนั้น
จะเป็น40
40นะคะ
ค่ะ
ก็นอกจากลาดมะนาวว่านแล้วค่ายที่ไหนคะน้องปาม
ไม่ได้ค่ายค่ะผมนี่มีงานประจำนกแต่นี่คือมาช่วย
มาช่วยเฉพาะกิจนะคะ วันนี้นะคะใครก็
ใช่ค่ะ <laughs> มาประจะยุวันอาทิตย์มานะว่าน
มาอุดหนุนน้องปามได้นะคะ ที่ลาดมะนาวว่านเป็นร้านของปาริง
จ้า สายค่ะของนั่งประจวบค่ะ
นะคะ ของนั่งประจวบนะคะ
ร้านนั่งขาวน้อยค่ะ
หน้านั่งกล่าวน้อยนะคะนี่
นั่นค่ะ
ตัวจริงของจริงนะคะ
<laughs> จ้า
นี่เป็น
ร้านหนังคราว
จ้า
ร้านนั่งกล่าว
ร้านนั่งคราวค่ะ
ร้านนั่งกล่าวน้อย ก็ที่ว่าทำค่ายยาโบราณยานะ
มันนะคะเป็นของยาประยายู ค่ะ
ค่ะนะคะยังไงก็เดี๋ยวเรามา ชิมเลยเอาเนี่ยให้น้องปั๊มตัก
ลองดูลองชิมดู
ลองดูนะเอาหมูว่านอันนี้เนี่ยเข้มนะ
เข้มค่ะนั่นเข้มลองชิม
เข้มซึ่งชิมได้ไหม
ชิมได้ชิมได้จุกอย่างเลยค่ะชิมได้เลย
เดี๋ยวลองชิมเลยที่พอสักเส้น เลยนี่อร่อยมาก อร่อย
<laughs> ชิมได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปเลยก่อนนะ
ชิมเลยชิมเลย
อันนี้แบบเข้มนะ
แบบเข้มค่ะแบบเข้ม
นี่แบบเข้มนะ
มันจะรสชาติคนละรสชาติกัน
อร่อยอีกแบบนึงนี่เนี่ยค่ะ
มันคนละแบบไอ้นี่สามรสจ้ามันจะคือกัน
ใส่อะไรมั่งอะสามรส
สามรสมันก็ มันจะมีโบ แต่นี่เป็นสูตรของแม่ค่ะหนู ไม่ใจก๋วยจั๊บว่าแม่ลิ้นเป็นคนทำมาจ่าย
คือมันต่างเข้มต่างหวานต่างกลมกลม
มันจะออกเป็นสามรสอะค่ะ
สามรส
ใช่ใช่
ร้อย
ตัวนี้จะเป็นหมูว่านหมูเพ่นตัวนี้จะทำยากเหมือนกันเลย
หมูเป็นตำยัก
มันจะเอาไปนี่โอน
ร้อยกันหน่อยเนาะ
มันจะเป็นเนื้อแดงตัวนี้เนื้อแดงของหมูค่ะ
ผสมได้ของยาง40เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้วะ
จ้า ได้
นี่กับหมูเป็น
โอเคค่ะ
40นะคะเนี่ยน้องปั๊มตักให้
จ้า
เน้นเนื้อเลยแต่พี่น้องนี่จังหูเม็ดนี่ นะคะมาอุดหนุนได้นะคะน้องปั๊มศรีราชมะนาวว่านทุกวันอาทิตย์
จ้า
นะคะอ๋อไปต่อโน่จ้าจ้า สแกนได้ไหมน้อง
สแกนได้ค่ะ
ค่ะเป็นผู้ก็มาอุดหนุนน้องปามได้นะคะที่ลาดมะนาวหวานนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะฝาก
ดีค่ะ
ฝากได้มั้ง
ฝากร้านด้วยนะคะวันอาทิตย์มะนาวหวานค่ะว่าใครก็แวะมาที่ตลาดมัดมาว่านนะคะที่จันดีนะคะ
ค่ะ
อุดหนุนนะคะหมู่นะคะร้อยๆของน้องปามนะคะร้านปาริงนั่งคราวร้านนั่งประจวบให้ด้วยนะคะ